กอจีกอจี Adventure with กอจีของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกัน เหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไป ขอฉันขอให้เธอช่วยจำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจ เราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจ พลังแห่งการต่อสู้ที่อยู่ในการตรงนี้ Adventure Adventure Energy High
เพราะการเผาวัชพืชของจอแท้ๆเลยทำให้ลาล่ามีโอกาสล้างแค้นมนุษย์
จะได้รู้ซะบ้างว่าการเผานั้นเป็นยังไง
จูเนียร์ที่รัก
ดีที่พวกกจิช่วยดับไฟได้ทัน
ไปแล้ว
ส่วนโรเช่ก็ต้องปวดหัวหาที่ตั้งฐานทัพใหม่ไปตามระเบียบนี่ฉันต้องเปลี่ยนฐานทัพอีกกี่รอบเนี่ย ตอนโจรสลัดบุก
พวกเธอดูต้นไม้พวกนี้สิว่ามันใหญ่โตขนาดไหน ชาวบ้านหมู่บ้านริดวิวทำอาชีพอุตสาหกรรมป่าไม้มายาวนานเป็นร้อยปีแต่ป่าไม้ที่นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์ต่างจากหลายๆหมู่บ้านที่ทำอาชีพเดียวกันพวกเราจะมาศึกษากันว่าเป็นเพราะอะไร
โอ้ยโอ้ย โอ้โห ต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้นะโอ้ย ว้าว สดชื่นจังเลย
อืมอาจารย์โบรโมจากวีเฮมใช่ไหมครับ ยินดีต้อนรับครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพวกเราคงต้องรบกวนอีกหลายวัน
หนูมีข้อสงสัยอยากจะถามหัวหน้าหมู่บ้านค่ะ
นี่เธอจะรีบถามไปไหนอ่ะพวกเรายังอยู่ที่นี่อีกตั้งหลายวัน
ก็ฉันอยากรู้นี่นา
ไม่เป็นไร ถามมาได้เลย
คือหนูสงสัยว่าตรงทางเข้าหมู่บ้านมีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะทำไมต้นไม้พวกนั้นถึงไม่โดนตัดล่ะคะ
หมู่บ้านเรามีกฎอยู่ว่า ถ้าต้นไหนมีอายุเกินร้อยปีเราจะไม่ตัด
ประโยชน์ของต้นไม้ใหญ่ที่หลายคนไม่รู้ก็คือมันเป็นตัวดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ชั้นดีช่วยลดภาวะโลกร้อน
โจรสลัดสามตาบุกโจรสลัดสามตาบุก
ไปแล้ว พวกเธอรีบไปหลบก่อนเร็ว
ว้า เข้าบ้าน
ด้วย
โอ้ยแล้วหนีแล้ว
เฮ้ยจับตัวผู้ชายไปให้ได้มากที่สุด
เฮ้ย
เฮ้ย มาช่วยกันเร็วเร็ว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะนี่นะป้าคอย
จับพวกเด็กผู้ชายไปด้วย
ลุย
เอาเลย
เฮ้ย
พวกเราถอย
ตามเร็ว
ปะโถมันหนีไปจนได้อะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีบีอาร์
นักเรียนของฉันจะเป็นอันตรายไหมเนี่ยแล้วที่ตั้งของหมู่บ้านโจรสลัดอยู่ที่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับพวกโจรสลัดสามตาเนี่ยเคยออกปล้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วแล้วก็เงียบหายไปทำไมจู่ๆวันนี้ถึงกลับมาอีกก็ไม่รู้
โอ้ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันจะทำยังไงดี
นั่นอะไรเหรอครับ
ประภาคารเก่าเนี่ยวันนั้นมีเรดาร์ที่สมัยก่อนใช้ตรวจจับเวลาที่พวกเรือโจรสลัดบุกเข้ามาเนี่ย
เอา แล้วเมื่อกี้ทำไมถึงไม่เตือนล่ะครับ
มันเสียไปนานแล้วล่ะ พอหมดปัญหาเรื่องโจรสลัดพวกเราก็เลิกสนใจประภาคารนั่นไปเลย
เราน่าจะลองดัดแปลงเรดาร์บนนั้นให้เป็นเครื่องตรวจจับสัญญาณ วี แท็ก ดูนะครับจะได้รู้พิกัดของผู้นักเรียนที่โดนจับตัวไปไงครับ ถ้าเราจับสัญญาณได้เราก็จะตามไปช่วยทุกคนได้
ถ้างั้นนะก็รีบไปดูกันเลยจิ
พอจะซ่อมได้ไหมคะอาจารย์
อืมน่าจะได้นะแต่อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยเพราะอุปกรณ์เสียหายหลายชิ้นงั้นเรามาแบ่งหน้าที่กันแพรรี่เธอกับฉันแล้วก็เทร่ามาช่วยกันซ่อมเรดาร์ส่วนคนที่เหลือจะไปช่วยชาวบ้านเตรียมการป้องกันหมู่บ้านเพื่อพวกโจรสลัดมันย้อนกลับมาอีก
ครับ
เอาไหมเอาไหม เอาแล้วนะทำตามนะ
เอาเลย
เอาเลยแบบนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ เอ้ยดูท่าการดัดแปลงเป็นเครื่องตรวจจับ วี แท็ก เนี่ยจะยากกว่าที่คิดอีกนะอุปกรณ์บางชิ้นก็เป็นรุ่นเก่าไม่รู้จะมีอะไรมาแทนได้ไหม
เอออาจารย์โบรโมครับแล้วที่หอเรดาร์เนี่ยใช้พลังงานอะไรเหรอครับ
โอ้นั่นสิเกือบลืมเรื่องสำคัญไปสนิทเลย อืม เฮ้ยก็ยังชั่วหอเรดาร์นี้ใช้พลังงานจากเทคโนโลยี gasification
มันคืออะไรเหรอคะไม่เคยได้ยินเลยอะ
มันเป็นการแปรรูปชีวมวลต่างๆอย่างเช่นซังข้าวโพดเศษไม้แกลบฟางข้าวมาเป็นพลังงานก๊าซส่วนก๊าซที่ได้ก็จะนำไปเป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า
อืมถ้างั้นก็เหมาะเลยนะคะเพราะที่เนี่ยมีเศษไม้อยู่เต็มไปหมดเลยอะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปบอกพวกชาวบ้านให้ช่วยกันรวบรวมเศษไม้มาเยอะๆแล้วก็จะได้ไปช่วยหาอะไหล่เพิ่มให้ด้วยนะครับ
เออดี
อ๋อท่านหัวหน้าหมู่บ้านครับในเมื่อหมู่บ้านริดวิวทำอุตสาหกรรมป่าไม้และทำไมป่าไม้ถึงยังอุดมสมบูรณ์ได้ล่ะครับ
<laughs> ก็เพราะหมู่บ้านของพวกเรามีกฎว่าหากใครตัดต้นไม้หนึ่งต้นต้องปลูกคืนอีกสิบต้น แล้วกว่าต้นไม้หนึ่งต้นจะได้รับอนุญาตให้ตัดได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งแปลว่ามันต้องโตพอที่จะเอามาทำประโยชน์ได้นะ
อย่างนี้นี่เองหมู่บ้านนี้ถึงได้ร่มรื่นอย่างกับป่านะครับ
เพราะมนุษย์เราต้องพึ่งพาป่าไม้มากนะถ้าไม่มีป่าเวลาฝนตกลงมาก็ไม่มีอะไรคอยดูดซับน้ำหมู่บ้านก็แล้ง หรือถ้าฝนตกหนักเกินไปก็เกิดน้ำป่าเดือดร้อนกันอีก
แปลว่าถ้าไม่มีป่ามนุษย์นั่นแหละที่จะลำบาก
ใช่แล้วล่ะ
อืมโชคดีจังเลยครับที่ในหมู่บ้านยังใช้แผงวงจรไฟฟ้ารุ่นเดียวกับหอเรดาร์อยู่ โชคเข้าข้างเราแล้วนะเฮ้ยแต่หนูยังเป็นห่วงเพื่อนๆที่ถูกโจรสลัดจับไปค่ะป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ
พอได้อุปกรณ์ครบแบบนี้อาจารย์จะเร่งมือซ่อมให้เร็วที่สุดเธอไม่ต้องกังวลนะแพรรี่ เอาละเสร็จเรียบร้อย
งั้นหนูลองเปิดเครื่องดูนะคะ อ้าวไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยอะ
อืมทำไมล่ะเฮ้ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะแต่ทำไมถึงใช้การไม่ได้ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โห
อาจารย์คะเรดาร์จับสัญญาณ วี แท็ก ได้ค่ะเหมือนมันกำลังเคลื่อนตัวมาทางนี้เลยค่ะ อ๋อ เงย เฮ้ยแย่แล้วพวกโจรสลัดย้อนกลับมาอีกอะครับ เดี๋ยวหนูไปแจ้งข่าวพวกคนในหมู่บ้านก่อนนะคะ แย่แล้วทุกคนพวกโจรสลัดกลับมาอีกแล้ว ตายแล้ว
ใจเย็นนะทุกคน พวกเราต้องสามัคคีกันไว้ถึงจะจัดการพวกโจรสลัดได้
ถ้าพวกเราทำตามแผนที่วางเอาไว้ก็มีโอกาสชนะนะครับ
รีบไปที่ชายหาดกันดีกว่า
ไป
พวกโจรสลัดไม่รู้ว่าพวกเรารู้ตัวพวกนั้นจะชะล่าใจ พอพวกมันลอยคอเข้ามาถึงแนวป้องกัน เราก็อาศัยจังหวะนั้นซุ่มโจมตี
อย่าลืมวิธีการต่อสู้ที่ผมสอนนะครับ
เฮ้ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังยังไม่หมด
แกเป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหม
ใช่
คนที่แกจับตัวไปอยู่ไหน
หาอะไรอยู่เหรอแพรรี่
เรดาร์จับสัญญาณ วี แท็ก ได้ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่บนนี้ ฮะ วี แท็ก
วี แท็ก ของใครอ่ะ
นั่นสิรอยเลือดเนี่ยเป็นของใครอ่ะ
The Secret Restroom ปริศนาวันนี้จะเป็นอะไร เพื่อนๆช่วยก๊อตจิไขปริศนาด้วยนะครับ
ก๊อตจิเธอคิดว่าสิ่งไหนสามารถขจัดสารพิษในอากาศได้อย่างเป็นธรรมชาติระหว่าง A เครื่องฟอกอากาศหรือ B ไม้ประดับอย่างเยอร์บีรา
เครื่องฟอกอากาศก็ดีนะแต่ถ้าเป็นแบบธรรมชาติก็ต้องต้นเยอร์บิรางั้นก๊อตจิขอตอบข้อ B ต้นเยอร์บิราครับ
เก่งมากจากการค้นคว้าของนาซาไม้ประดับหลายชนิดสามารถขจัดสารพิษในอากาศได้โดยการคายน้ำแล้วดูดเอาก๊าซพิษที่อยู่รอบๆลงดินส่งต่อให้จุลินทรีย์บริเวณรากเปลี่ยนสารพิษเหล่านั้นให้เป็นอาหารของพืชต่อไปก็จิไปห้องต่อไปได้
เย้ ชัยโย การผจญภัยครั้งหน้าจะเป็นภารกิจอะไรเพื่อนๆต้องติดตามให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรม Godji The Adventure กันแล้วแค่ไปที่หน้า Facebook ของ Godji The Adventure แล้วกดไลค์จากนั้นก็ตอบคำถามเข้ามาและคำถามวันนี้ก็คือเทราเสนอให้ดัดแปลงเรดาร์เพื่อใช้ตรวจจับสิ่งใด หนึ่ง สัญญาณ วี แท็ก สอง สัญญาณ สี่จี เพื่อนๆรีบตอบเข้ามากันเลยนะครับก๊อจิมีหนังสือนิทานภาพตุ๊กตาและ ดี วี ดี Box Set Animation Godji The Adventure เรามอบให้ครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ